เหตุการณ์น้ำท่วมที่สิงห์บุรีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้คันกั้นน้ำฝั่งคลองตรงข้ามอบต.ต้นโพพังทลายลงอย่างกระทันหัน ทำให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งอพยพและยกของหนีน้ำกันโกลาหลการเกิดเหตุนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายและความกลัวใจในพื้นที่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ต่างๆได้ร่วมกันระดมกำลังกู้สถานการณ์ต่อเนื่องกว่า แปด ชั่วโมงเพื่อชะลอการไหลของน้ำ และลดผลกระทบต่อพื้นที่ข้างเคียง ความเสี่ยงที่มากมายในการซ่อมคันคลอง การซ่อมแซมคันคลองที่ขาดเป็นเรื่องที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายมากในช่วงเช้าวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาห้านาทีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ระดมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเพื่อเร่งซ่อมแซมคันคลองที่ขาดการซ่อมแซมนี้เป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสามทุ่มเศษของคืนวานนี้จนถึงเช้าวันนี้รวมระยะเวลากว่า แปด ชั่วโมงซึ่งเป็นภารกิจที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ได้ใช้วิธีการกดเสาเข็มไม้ตลอดแนวที่ขาดและวางเรียงกระสอบปิดแบกเพื่อเป็นแนวสกัดกั้นและชะลอการไหลของมวลน้ำที่ทะลักเข้ามาการทำงานนี้เป็นการทุ่มเทและเสียสละครั้งใหญ่ของเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานทำงานท่ามกลางความมืดและกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากการทำงานอย่างต่อเนื่องนานกว่า แปด ชั่วโมงในสภาพการที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายถือเป็นความเสียสละครั้งใหญ่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผลกระทบต่อชาวบ้านและการกู้ความวิกฤต การเกิดเหตุน้ำท่วมทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความวุ่นวายและความกลัวใจทำให้ต้องเร่งอพยพ และยกของหนีน้ำกันโกลาหลการซ่อมแซมคันคลองที่ขาดเป็นเรื่องที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายมากแต่เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องและมีความเสียสละเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่การทำงานนี้ทำให้สามารถชะลอน้ำได้มากและช่วยลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังปฏิบัติภารกิจในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีให้สามารถควบคุมสถานการณ์และนำพื้นที่กลับสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วที่สุด แต่ที่นี้ก็มีความคิดเห็นและความคิดของผู้คนอยู่บ้างว่าการซ่อมแซมคันคลองนี้มีความรุนแรงและเสี่ยงอันตรายมากเหลือเกิน ทำให้เกิดคำถามว่าการทำงานนี้มีความเหมาะสมหรือไม่จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างทำให้เราเห็นว่าการรักษาความสมดุลระหว่างการป้องกันและการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการกู้ความวิกฤตในปัจจุบัน คำถามนี้ให้เราเห็นว่าการรักษาความสมดุลระหว่างการป้องกันและการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการกู้ความวิกฤตในปัจจุบันทำให้เราเห็นว่าการปฏิบัติงานในการรักษาความสมดุลนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องที่ต้องมีการคิดเกี่ยวกับความเหมาะสม และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างละเอียด คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญและต้องมีการคิดเกี่ยวกับมันอย่างละเอียด เพื่อให้มีการปฏิบัติงานที่มีความเหมาะสม และไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากเกินไป คำถามนี้ให้เราเห็นว่าการรักษาความสมดุลระหว่างการป้องกันและการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการกู้ความวิกฤตในปัจจุบันทำให้เราเห็นว่าการปฏิบัติงานในการรักษาความสมดุลนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องที่ต้องมีการคิดเกี่ยวกับความเหมาะสม และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างละเอียด คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญและต้องมีการคิดเกี่ยวกับมันอย่างละเอียด เพื่อให้มีการปฏิบัติงานที่มีความเหมาะสม และไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากเกินไป